กำลังแทงยอดขึ้นมานะคะ เราก็จับเขาพันนะคะ พันพันตาม สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุมความสุขค่ะ เพื่อนๆคะวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาดูอัปเดตที่เราปลูกอัญชันไว้ในกระถางนะคะ โดยใช้ไม้แขวนเสื้อทำซุ้มให้เขานะคะ ตอนนี้แตกกิ่งงามแล้วนะคะ เราก็จับยอดเขาพัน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 ตามไม้แขวนเสื้อแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็พันไว้แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ลักษณะที่เราพันไว้นะคะ เดี๋ยวเขาก็จะเป็นพุ่มนะคะ เมื่อเขาออกดอกเขาก็จะออกดอกตรงที่เราพันกิ่งไว้แบบนี้นะคะ ตรงยอดเขาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ยอดนี้ที่ที่กำลังโผล่ขึ้นมานะคะนี่ค่ะ เราเราก็สามารถจับเขาพัน พันได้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 ต่อเลยนะคะ พันเขาต่อได้เลยค่ะ พันแบบนี้นะคะ เพื่อนๆคะยอดยอดที่กำลังแทงยอดขึ้นมานะคะ เราก็จับเขาพันนะคะ พันพันตามโครงโครงไม้แขวนเสื้อที่เราทำโครงไว้ให้เขาแบบนี้นะคะ อย่างเช่นยอดนี้นะคะ ยอดนี้ก็กำลังกำลังสูงแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เราก็สามารถ ถ้าอันนี้ยังพันไม่ได้นะคะ เราก็สามารถโค้งเล็กน้อยนะคะ โค้งเล็กน้อยเพื่อให้เขารู้ว่าเขาต้องเลี้ยว เขาต้องเลี้ยวลักษณะแบบนี้นะคะ เขาก็จะยอดเขาก็จะไปตามที่เราจับเขาพันแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เราก็จับพันแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะพันลักษณะนี้ก็จะเป็นพุ่มสวยนะคะ อยู่ตามโครงลวดที่เราขึ้นไว้แบบนี้ค่ะ ค่ะ และเขาก็จะเจริญงอกงามได้ดีนะคะ อันนี้ยอดนี้กำลังแตกมาใหม่นะคะ ยอดนี้แตกมาใหม่ เพราะนั้นเราปลูกในกระถางได้นะคะ ปลูกอัญชันไม่ต้องปลูกข้างรั้วก็ได้นะคะ อัญชันไม่จำเป็นต้องปลูกข้างรั้วเป็นพุ่มใหญ่ๆนะคะ เราบังคับคุมกำเนิดเขานะคะด้วยการปลูกไว้ในกระถางแบบนี้นะคะ ปลูกไว้ในกระถางแบบนี้ แต่เขาก็จะเป็นพุ่มค่ะ เพราะว่าเราจะพันยอดของเขาไว้ให้เป็นพุ่มแบบนี้นะคะ เมื่อดอกเขาออกมานะคะ ดอกเขาก็จะเป็นพุ่มอยู่ในกระถางแบบนี้เราก็สามารถเก็บดอกเขาไปใช้ได้แบบง่ายๆเลยนะคะ ใครพื้นที่น้อยนะคะ สามารถทำแบบนี้ได้เลยค่ะ ค่ะนี่เลยนะคะ ตอนนี้แตกกันงามๆเลยนะคะ ยิ่งได้ฝนไปด้วยนะคะ ยิ่งแตกงามเร็วมากเลยนะคะ พันยอดเขาลักษณะแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆค่ะก็จะเป็นพุ่มสวยนะคะ เมื่อรากเมื่อกิ่งข้างล่างเขาโตขึ้นมานะคะ เขาก็จะมาจับยอดเขาก็จะมาจับอยู่กับโครงโครงลวดที่เราทำทำไว้ให้นะคะ ค่ะ ค่ะเพื่อนๆค่ะคลิปนี้เราก็เอาความคืบหน้าของอัญชันที่เราปลูกไว้ในกระถางแบบนี้นะคะ ปลูกไว้ในกระถางเราก็ปลูกได้นะคะ คนพื้นที่น้อยสามารถปลูกได้เลยค่ะ ค่ะคลิปนี้นะคะ เราใช้สิ่งที่เหลือใช้นะคะ ใช้โครงไม้แขวนเสื้อนะคะ มาทำซุ้มให้กับอัญชันทำแบบง่ายๆ แล้วก็ประหยัดนะคะ แล้วก็ประหยัดพื้นที่ค่ะ และก็ได้ผลด้วยนะคะ ค่ะคลิปนี้คงต้องเอาไว้เท่านี้ก่อนเลยละค่ะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะฝากเพื่อนๆด้วยค่ะฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ